ในสังคม อย่างอาตมาเองก็อยู่ในบทบาทนั้น เหนื่อยยาก แล้วก็ได้ทำกรรมเวรมาพอสมควรนะฮะ แล้วอะไรล่ะเป็นสาระสำคัญของชีวิต ที่ให้ชีวิต เดินหน้า แล้วก็ ดำรงอยู่แล้วก็จากไปด้วยความ เต็มเปี่ยม เราก็เข้ามาศึกษาพระศาสนา ศาสนาพุทธก็เป็นศาสนา ที่ทำให้คนรู้จักธรรมะ ของศาสนาพุทธนำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์แก่ตนให้ประโยชน์แก่สังคมให้ประโยชน์แก่ส่วนรวม ให้มีความสุขความสมบูรณ์ ใครไม่อยากพ้นทุกข์ท่านก็ไม่ได้ว่าแต่ธรรมะของท่านสามารถใช้ในชีวิต สามารถดูแลชีวิตของเราให้มีความสุขได้ เช่น มีน้อยใช้น้อย อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นคำพูดเดียวกันกับทางสายกลางที่พระพุทธเจ้า ได้สอนไว้นะฮะ คำพูดอาจจะแตกต่างแต่การปฏิบัตินั้น เหมือนกัน เราควรทำอะไรให้มันพอดีชีวิตก็จะพอดีและจะมีความสุข เช่นเดียวกับธรรมะผู้ต้องการพ้นทุกข์ ก็มีเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ได้ก็คือมรรคมีองค์8เราก็ควร นำไปศึกษา มีอะไรบ้างล่ะ ทางปฏิบัติถึงความดับทุกข์นะ แล้วคุณจะพ้นทุกข์ได้จริงไหม ก็มาพิสูจน์ท้าพิสูจน์กันได้เพราะพระศาสนานำพาชีวิตให้รุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม อยากให้ทุกคนเข้าใจเจริญพร
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่เมตตามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางรายการนะคะขอบพระคุณและนมัสการลาค่ะ
เจริญพร
กว่าจะมาเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธดังเช่นทุกวันนี้นะคะก็ต้องอาศัยความตั้งใจความพยายามของชนในอดีตและการดูแลสืบสานของคนรุ่นต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะภาคภูมิใจกับมรดกอันล้ำค่านี้เอาไว้และช่วยกันสืบสานดูแลต่อไปนะคะก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากบทกลอนสอนใจที่ว่าสิ่งที่มากระทบน้ำทำให้เกิดคลื่นฉันใดสิ่งที่มากระทบใจก็ทำให้เกิดทุกข์ฉันนั้นและพบกับรายการแสงธรรมส่องทางได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ